หลังจากที่ครั้งที่แล้วผมได้ไปลุยน้ำตกคลองมะเดื่อ วันนี้ผมเลยมีความคิดที่อยากจะไปนอนกลางป่ากลางเขา ขับรถไปปีนหินลุยดินลุยทราย ไปดูพระอาทิตย์ตกดินพร้อมชมดาวยามค่ำคืน ไปสถานที่ที่รถธรรมดารวมถึงเจ้ากระทิงดูของผมไปไม่ได้
และตอนนี้ครับพวกเราก็อยู่กันที่
Defender
Glamping Experience สอง
Experience
by Land Rover
สถานที่ห่างไกลจากความวุ่นวาย ให้เพื่อนๆได้มาพักผ่อนบนรถบ้านที่เพียบพร้อมทุกอย่างท่ามกลางธรรมชาติที่แสนจะสวยงาม
อ่าตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ข้างในแคมป์เขาเรียกว่าแกลมปิ้งนะเป็นไงเธอบรรยากาศดูบรรยากาศก่อน
บรรยากาศดีมากทุกคน
วิวนี่พาโนรามาหันมาเจอพาโนอาม่า เออไม่ใช่ไม่ใช่นะครับสวยมากทุกคนจะเห็นแบบทุ่งไร่ทุ่งนาเขียวขจีก็ไม่เคยเห็นอะไรที่มันแบบกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้มานะมานี่ดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวพามาดูนะว่าจุดไฮไลท์ของเราก่อนว่ามีอะไรบ้างนี่เวลาที่จะมีเทศกงเทศกาลคนจีนเนี่ยก็จะมาจุดกระดาษใช่ไหม
ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
่ ตรงนี้เป็นที่ปิ้งมัชเมลโล่นะคะทุกคน แล้วก็ใครอาจจะอยากกินบาร์บีคิว อยากย่างไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเหนียวไก่เหนียวไก่
ใช่
เอ็งมานี่เลย เดี๋ยวถ่ายทอดวิชาปิ้งไก่ให้
ตอนนี้มันช่วงหน้าร้อนแต่หน้าร้อนเนี่ย
ใช่ ตอนเนี้ยเป็น summer
กลางคืนกับก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยก็ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเออก็ถือว่าเย็นกว่าห้องแอร์เยอะมากนะทุกคนแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยเลขตัวเดียวหนาวสั่นแล้วก็จะเห็นหมอกยามเช้าฝนตกพอฝนหยุดตกปุ๊บก็จะเห็นหมอกเหมือนกันเห็นเป็นหมอกยามเช้านึกว่าเห็บนะเฮ้ยไม่ใช่ก็เอาไว้เดี๋ยวกลางคืนจะสวยมากจะมีไฟแล้วก็จุดไฟให้ได้
ใช่ เดี๋ยวมีให้เห็น เหรอ จุดไฟตรงนี้ทุกคน
อ่านี่คือโต๊ะกินข้าวของพวกเรานะตอนนี้มันโล่งๆใช่ไหมเป็นแค่แบบเก้าอี้กับโต๊ะใช่ไหมเดี๋ยวบอกเลยว่าตอนดินเนอร์นะพี่ๆที่ดูแลที่นี่ครับเขาจะมาจัดเป็นแบบ
อืม
full set อะ fine dining เหมือนข้าวในโรงแรมแบบเป็นคอร์สแบบแพงๆอะทุกคนแต่ดื่มด่ำท่ามกลางธรรมชาติ
ใช่ เออ ก็มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมนะทุกคนเพราะที่นี่เล่นมุกไม่ค่อยตลก
ต้นมะขามไหม ทำไมอะ
มาขาม
เล่นเองตลกเองนะส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนแบบชิลๆเนี่ยทุกคนมีเพลงนะแล้วก็มีแบบเบาะนั่งแบบ
เบาะนั่ง
สบายๆหรือว่าวันไหนฝนตกเนี่ยเราก็จะมากินข้าวในนี้แทนก็ได้เอาล่ะแล้วตอนนี้เพื่อนอาจจะคิดว่าเอ๊ะถ้ามาค้างที่นี่มันจะนอนที่ไหนอ่า
อ่ะ เราพาไปดูที่นอนดีกว่า
วันนี้เนี่ยเราพาไปในรถบ้านเคยนอนเปล่ารถบ้าน
ยังไม่เคยนอน วันนี้จะเป็นการเปิดประสบการณ์นอนในรถบ้านครั้งแรกเลยนะคะทุกคน
ปกติเราจะเห็นแบบฝรั่งอะนะ
ในหนังอ่ะ เวลาดูหนังอ่ะ
เออกันในหนัง
เขาชอบนอนกันในรถบ้าน
ปริงฮัลโหล ออกมาโอ้โหที่พกคนขับรถมาด้วยนะครับ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรถบ้าน แล้วนะทุกคน
เออ
คือบอกเลยว่ากว้างเนาะเอาจริง
เฮ้ย
ตอนแรกคิดว่าจะแคบ
คือบรรยากาศเหมือนแบบเราขึ้นเครื่องบินอะแต่ว่าเป็นเครื่องบินที่แบบ
เออ
seat เรามันต้องแบบ วี ไอ พี มากอะใหญ่กว่า First Class อะอันนี้ไม่ใช่ที่นอนนะครับอันนี้เป็นแบบว่าโซฟงโซฟา
นั่งแล้วก็เป็นมุมสร้างคอนเทนต์ได้อีกหนึ่งมุมนะทุกคน
ตอบโจทย์ อ๋อถ่ายรูปสวยแล้ว
เออ ถ่ายรูปได้
แต่จริงๆแล้วนะเพื่อนๆตรงนี้ก็สามารถเป็นที่นอนได้สองที่นะสมมุติว่าเราแบบเพื่อนมาเยอะเนี่ยหนึ่งสองนะนี่แล้วดูสิ่งอำนวยความสะดวกครับอันนี้เป็นซิงค์ล้างจานแล้วก็นี่นะครับครัวถ้าเปิดตรงนี้จะเป็นเตาแก๊ส
เพื่อนมา อืม โซน สามารถทำอาหารได้
ใช่นี่เก็บอุปกรณ์ utensil ต่างๆตู้เย็น
และนี่ตู้เย็นทุกคน มีตู้เย็นใน่ตัว
นี
เหมือนแบบอยู่คอนโด
แล้วนี่ก็อันนี้อะไร
ตู้เสื้อผ้า
อ่ามี
ค่ะ
bathrobe ให้มีไดร์เป่าผมอันนี้เป็นพวกตู้เก็บของนะครับ
อันนี้เป็นไมโครเวฟค่ะ
อันนี้ก็คือกินกาแฟแล้วก็สำคัญมากอาบน้ำ
นี่คือห้องอาบน้ำ
ตีดิงอ่ะเปิดไฟปุ๊บนี่
ผู้ชายตัวใหญ่ก็ยังอาบได้อยู่
อันนี้นะครับก็จะห้องน้ำนะคืออารมณ์เหมือนแบบห้องน้ำบนเครื่องบินเลยนะมีครบทุกอย่างนะนี่นะครับเพื่อนๆคือ master bedroom ของเรานะครับห้องนอนโอ้เตียงนุ่มมากนะครับบรรยากาศดีแล้วก็มีทีวงทีวีมีแอร์มีเนี่ยมีประตูแบบเพิ่มความ private
private
ของเราได้แล้วถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วรถมันใช้ไฟกับต่อน้ำยังไงใช่ไหมที่นี่เขาจะเซ็ตให้หมดเหมือนคอนโดเคลื่อนที่อะทุกคนนอกจากคอนโดแบบพกพาแบบนี้แล้วนะเหมือนกับพกบ้านพกพาไปด้วยนะถ้าในเจ้า Defender รุ่นใหม่เขาก็มีจุดแคมปิ้งพกพาด้วยเออแบบนั่งชมวิวสบายๆเดี๋ยวผมพาไปดูครับไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะทุกคนคิดดูนะครับว่าเรามีรถหล่อๆที่เท่แบบนี้แล้วอ่ะจินตนาการว่าถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปขับไปอุทยานไปดูน้ำตกไปดูทางที่เขาแบบไปได้ยากๆอ่ะทุกคนปกติใช่ไหมถ้าเราขับรถธรรมดาเนี่ยมันจะต้องแบกเก้าอี้แบบนี้ไปใช่ไหมแล้วมันก็แบบร้อนแล้วซิมแนนก็บ่นเพราะว่าค่าเลเซอร์ฝ้านี่มันแพงมากนะเพื่อนจริงๆเธอต้องเอาผ้าคลุมด้วยเนี่ยต้องคลุมคลุมไปเลยเนี่ย
ใช่
<laughs> ชุด setup ปิกนิกที่เพื่อนๆเห็นนะการติดตั้งง่ายมากเลยเพื่อนๆแค่สิบนาทีเท่านั้นเมื่อกี้เขาติดเองหมดเลยนะเนี่ย
อืม ไม่เชื่อ
พี่ๆเขาติดให้ยืนดูอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามืออาชีพสิบนาทีถ้าพวกเราก็สักชั่วโมงหนึ่งครับกะว่าจะดูพระอาทิตย์ตกแล้วพระอาทิตย์ตกแล้วยังไม่เสร็จ ฟังก์ชันนี้นะครับสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยไปแคมปิ้งปิกนิกที่ไหนก็ได้บนโลกนี้ที่ถนนไปถึงเลยทุกคนสบายขนาดนี้แล้วก็
นี่ทุกคนแต่ว่ามันมีไฮไลท์ที่เด็ดกว่านั้น
อะไร
ตามมา
บันไดนี้ครับรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับอึ๊บ
นี่ทุกคนแล้วเราก็ยังได้ถ่ายรูปมุมสวยๆ มีคอนเทูนต์ด้านบนอีกแบบนี้
วู้ฮ้
ตอนนี้เราอยู่ใกล้ต้นมะขาม ใครอยากกินมะขามก็หยิบมะขามกินได้ด้วย
นุ่มมะม่วงภาษาอังกฤษได้เปล่าเราอะ
ได้
มะม่วง
Mango
สีเหลือง
Yellow
<laughs> มังคุด ไม่ <laughs> เป็นไรเพื่อนๆแต่ว่าถือว่ามาขึ้นมาข้างบนใน rack นี้นะครับแข็งแรงมากนะครับรับน้ำหนักได้อีกสามร้อยกิโลกรัมซิมแนนอีกห้าคนนะเอาล่ะเธอแต่ว่าตอนนี้นะครับพระอาทิตย์แสงสวยๆแบบนี้เราก็ได้เวลาไปลุยที่อื่นกันต่อแล้วไป
ใช่ ไป off road กันเลย
เกือบ ห้าสิบ ปีที่เจ้า Defender พาเพื่อนๆนักผจญภัยนักสำรวจธรรมชาติทั่วโลกเนี่ยไปทุกเส้นทางไม่ว่าจะมีถนนหรือไม่มีถนนก็ตามแน่นอนนะเพื่อนๆเจ้ารุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่สำคัญมากๆของแบรนด์เขาและด้วยจุดเด่นอันเป็นเอกลักษณ์ช่วงล่างแข็งอย่างกับหินและภายในเนี่ยเป็นอนาล็อกสุดแสนจะโบราณเลขหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับหน้าตาของเขาเนี่ยแทบจะไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาเลยในระยะเวลาครึ่งศตวรรษที่ผ่านมาแต่รอบนี้ครับมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
และนี่ก็คือ All New Land Rover Defender Plug-in Hybrid All Wheel Drive เอส อี ที่ทนทานที่สุดประหยัดที่สุด และยังเต็มเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยล่าสุด และถามว่าราคาน่ารักน่ารักแบบ หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยได้อะไรบ้าง
เป็นไงซิมแนนบอกเลยว่านี่เราขับมาตั้งแต่กรุงเทพนะเพื่อนๆมานี้เนี่ยประมาณสองชั่วโมงกว่าอย่างที่เธอเห็นนะว่าตอนนี้เราก็แบบขับ โค้งไปโค้งมาเพราะว่าสวนผึ้งเนี่ยไม่ว่าเป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขาสบายไหม
สบายมากทุกคนรู้สึกว่าเบาะมันนิ่มนั่งสบายมาก interior ข้างในคือบอกเลยว่าสวยมากดูแบบมินิมอลแล้วก็ดูไฮเทคมันเหมาะกับมาลุยออกต่างจังหวัดค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะคะ
ใช่เลยครับเพราะว่าจอที่เธอเห็นอยู่เนี่ยเป็นจอ high-def ที่ชัดมากและลูกเล่นการ touch screen ของเขาลื่นมากทุกคนแล้วก็ใช้งานง่ายมากและที่สำคัญนะครับเชื่อมต่อ สี่จี ห้าจี พร้อมกับดาวเทียมแบบ real time นี่เขาบอกเราเลยนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนสวนผึ้งกำลังหันไปในทิศทางไหนและคันนี้ครับยังได้แอร์สามโซนและสิ่งที่ผมชอบมากคือเจ้าคันนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นหน้าตาดูแบบลุยๆป่าล้ำๆแบบนี้เขาล้ำจริงครับเพราะว่าภายใต้รถยนต์ของเขาเนี่ยมี อี ซี ยู หรือว่า Computer Electronic Control Unit เนี่ยรวมกันทั้งคันเนี่ยแปดสิบห้าตัวเพื่อช่วยควบคุมช่วงล่างถุงลมมันชาญฉลาดและทำให้การขับขี่ลงเขาขึ้นเขาไปในทางกรวดทางหินทางขรุขระเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นที่สุดและภายในของเขาเนี่ยอย่างที่เธอบอกเลยมันดูแบบมินิมอลดูมีความซีวิไลซ์มากขึ้นเยอะครับเพราะนอกจากหน้าจอตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูหน้าจอตรงกลางนะเป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้วเวลาที่เราปรับฟังก์ชันหรือปรับโหมดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นที่หน้าจอได้ด้วย
ใช่
และหนึ่ง option ที่ผมเห็นแล้วตะลึงตึงโป๊ะมากๆเลยก็คือ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ไม่ได้แค่ดูรอบๆเท่านั้น แต่ยังสร้างภาพ ทรี ดี เอ อาร์ โอ้โห อย่างกับในเกมอะครับทุกคน
พวงมาลัยเขายังดูมินิมอลทุกคนจะว่าไปนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในอำเภอเมืองของตัวสวนผึ้งแล้วนะเพื่อนๆประชากรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงนะ
อ่า
เมื่อกี้เราก็จะเห็นร้านอะไรนะ
ครัวกะเหรี่ยงครัวกะหล่างแล้วก็
เออ
ร้านก๋วยเตี๋ยวพริกกะเหรี่ยงเงี้ยตอนแรกเราก็คิดอยู่ว่าเอออยากกินครัวกะเหรี่ยงกับครัวกะหล่างใช่ไหมแต่ว่าพอดีว่า ขับเลยมาแล้วเลยอดกินนะ
คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าปกติ Defender ในตัวก่อนเนี่ยมันสิบกว่าปีใช่ไหมเพื่อนๆเราจะนึกภาพแบบมันต้องไปลุยนะเสียงก็จะเข้ามานะแอร์ใช้บ้างไม่ใช้บ้างไม่เป็นไรนะแต่ขอลุยได้ก่อนแต่วันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากเพื่อนๆถ้าให้หลับตาแล้วมันนั่งอ่ะเราไม่รู้สึกเลยอ่ะว่าเรานั่งอยู่ในรถที่แบบมันสามารถลุยทาง off road ได้แล้วผมบอกเลยนะครับว่านี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆนะเพื่อนๆที่ทำให้เจ้า Defender คันนี้เป็นรถที่บอกได้เลยว่าขับได้ทุกวันจริงๆผู้หญิงก็ขับได้ขับง่ายมากๆและสบายมากๆแถมยังพร้อมลุยได้ทุกวันอีกด้วยครับ ที่นี่คือสถานที่ที่รถธรรมดาไม่สามารถขับขึ้นมาได้มันคือสถานที่หฤโหดที่เอาไว้ทดสอบรถ off road เพื่อนๆดูทางสิครับมีทุกอย่างหินดินทรายยกเว้นถนนจะเอาอะไรมาขึ้นไหวต้องนั่งฮอมาเท่านั้นแหละครับถึงจะมาได้หรือ และสิ่งที่แตกต่างจากเจ้า Defender รุ่นอื่นก็คือเจ้าคันนี้ครับได้เครื่องยนต์ Plug-in Hybrid P สี่ร้อย อี เครื่องยนต์เบนซิน สอง ลิตร สี่ สูบเทอร์โบที่รีดแรงม้าได้ สามร้อย ตัวจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้ทั้งหมดเนี่ยรีดแรงม้าได้ถึง สี่ร้อยสี่ ตัวกับแรงบิดหนักๆที่ หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ฟังมายาวขนาดนี้เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพนะเพื่อนๆก็ง่ายๆคือเจ้านี่ทำศูนย์ถึงร้อยนะครับในแค่ ห้าจุดหก วินาทีเท่านั้นนะแล้วทางที่เรากำลังจะขึ้นเนี่ยมันเป็นทางที่ไม่มีลาดยางเป็นหินเป็นกรวดในเจ้า Defender คันนี้นะเพื่อนๆมีโหมดการขับขี่มาให้ถึง เจ็ด โหมดด้วยกันและใช้งานง่ายมากครับเราก็ปรับโหมด Terrain Response เป็น Rock Crawl ที่เราปรับไปเนี่ยเหมาะมากๆนะครับในการขึ้นเนินขึ้นหินแบบนี้เราจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้นะครับรถอ่ะมันยกสูงขึ้นแล้วก็เตรียมตัวนะครับไป โอ้โห โอ้ใครบอกว่าขับ off road ไม่สนุกครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> วู้ฮู้แหมพอการที่มันมีไฟฟ้าช่วยนะเพื่อนๆมันสร้างความแตกต่างมหาศาลมากๆใครที่เคยลอง Defender ตัวดีเซลแล้วนะแต่พอเมื่อมีไฟฟ้าเฮ้ยมันดีขึ้นไปอีกอะทุกคน <laughs> อืม ดิฟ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  และแน่นอนนะครับเพื่อนๆยังมีอีกหนึ่งโหมดสำหรับเจ้า Defender คันนี้นั่นก็คือ อี วี เขาก็จะเปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้า ร้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเขาสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเนี่ยเพียวๆ มากถึง สามสิบเจ็ด กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มๆ หนึ่งครั้ง ก็เรียกว่าใครอยากจะท่องชมธรรมชาติแบบไม่รบกวนสัตว์ป่าก็ทำได้สบายมากครับ และง่ายไปกว่านั้นอีกเพราะช่วงล่างถุงลมกับระบบ Terrain Response ช่วยปรับการตั้งค่าพื้นผิวถนนต่างๆที่เราอยากได้ และไม่ใช่แค่ช่วงล่างและเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับที่ทำให้มันลุยได้อย่างดีเยี่ยม ใช่ครับเพื่อนๆ เพราะว่าเจ้าคันนี้นะมันถูกดีไซน์ให้หน้าสั้นหลังสั้น ประโยชน์ก็คือมันเลยสามารถขึ้นลงเนินลาดชันได้อย่างสบายอ่ะ จริงๆขับตาเดียวได้
ไหนทำดิ
เนี่ย
<laughs>
<laughs> และซุ้มล้อของเขานะครับยังเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อ ร้อยยี่สิบ ของเขาเนี่ยไม่ติดซุ้มเวลาปีนป่ายไปในที่ต่างๆ และเพื่อให้ character ของการ off road ยังคงอยู่นะเพื่อนๆยางอะไหล่ของเขานะครับยังคงแขวนไว้อยู่ที่ฝาท้ายของรถ ซึ่งถือเป็นจุดเดียวนะครับที่หลงเหลือมาจาก ดี เอ็น เอ ของ Generation ก่อนครับ เมื่อกี้นะเราก็ไปดูพระอาทิตย์ตกดินมา สวยไหม
สวยมาก
อ่า
เห็นแบบพระอาทิตย์ตกหลังภูเขาเลย
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะลงเขาด้วยโหมดของ Hill Descent ของเขาที่ให้มานะเพื่อนๆเราไม่ต้องแตะคันเร่งเลยครับเราแค่ควบคุมความเร็วด้วยพวงมาลัย multifunction ตรงนี้ครับเราจะให้เขาลงด้วยความเร็วประมาณเท่าไหร่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่ผมก็เซตไว้ประมาณสิบนุ่มนวลอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลย
เออเธอไม่แตะเบรกเลยอะ
อ่าไม่ต้องครับผม
เท่ฝุดๆทุกคนอันนี้จะเป็นตำนาน
จะเป็นตำนาน
ถ้าเราไปเล่าให้เพื่อนฟัง
<laughs>
ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปดินเนอร์สุดหรูที่แคมป์ Defender ของเรานะคะ
ไป
บาย
การที่ผมได้มาอยู่บนยอดเขาท่ามกลางธรรมชาติและชมพระอาทิตย์ที่กำลังลาลับขอบฟ้าถือเป็นการเดินทางที่คุ้มค่าสุดๆเอาล่ะครับตอนนี้เอซิมแนนก็หิวแล้วแต่เหมือนเจ้า Defender จะยัง และตอนนี้นะครับ ลงมาทีนึงเนี่ย
ฟ้ามืดเลยเพื่อนๆแต่ว่าเธอดูดูดู
ใช่เขามีก่อกองไฟด้วยทุกคนน่ารักมากแบบ
เหมือนเล่นลูกเสือว่าลูกเสือ
เป่าคีล่าสัตว์เป่าคีล่าสัตว์
นี่และตอนนี้นะเพื่อนๆเราก็กลับมาที่แคมป์ของเราแล้วแน่นอนนะครับพูดถึงตัว Defender ตัวใหม่นะครับที่เป็น Plug-in Hybrid นะนี่เราก็มีอุปกรณ์ของเรานะครับเจ้านี่เนี่ยมากับการชาร์จโหมดสองนะเพื่อนๆแค่เสียบสายชาร์จนะทิ้งไว้ประมาณเจ็ดชั่วโมงนะครับเราก็จะสามารถได้แบตเตอรี่เต็มเรียบร้อยนะครับสบายมากซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหมาะกับทริปของเรามากเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะหม่ำๆกินข้าวเสร็จนอนพักผ่อนตื่นมาก็ชาร์จเต็มพอดีแต่มันก็มีอีกโหมดหนึ่งนะเพื่อนๆเรียกว่า
ใช่
fast charge นะครับซึ่งเราต้องไปหาตามตู้นะครับอันไหนมีเนี่ยบอกเลยว่าใช้เวลาจากไม่มีไฟเลยนะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถนะครับใช้เวลาแค่สามสิบนาทีทุกคนก็จะวิ่งได้อีกเยอะมากๆสบายมากๆนะเอาล่ะเฮ้ยอยากพูดเยอะแล้วไม่สนใจเลยนะไม่สนใจเลยนะอยากกิน
ใช่ถึงเวลาโอ้น่ากินมากทุกคนของเยอะมาก
เขาเนี่ยแอบจัดให้สำหรับเธอโดยเฉพาะเลยนะ
ใช่
เพราะว่าเป็นคนพิเศษไง
อ๋อ
จริงๆก็คือ Land Rover Defender Glamping Experience จัดให้น่ากินขนาดนี้นะครับยิ่งกว่าโรงแรมห้าดาวทุกคนดูสิโครงนี่โครง
ใหญ่มาก
และถ้าเพื่อนคนไหนครับอยากมาสัมผัสความ Exclusive แคมปิ้งแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องมีเจ้า Land Rover Defender ก็มาได้เพราะว่าที่นี่เขาจัดให้ครับมาลองดื่มด่ำบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้พร้อมกับทดลองขับเจ้า Defender ได้ที่นี่เลยและสำหรับใครที่อยากจะครอบครองเจ้าน้องคันนี้ New Land Rover Defender Plug-in Hybrid เนี่ยเขาสนนราคาอยู่แค่ หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นทุกคนและไม่ต้องห่วงเรื่องศูนย์บริการหรือว่าระบบต่างๆนะเพราะว่าเขาแถมให้เลยกับ Land Rover Care นานถึง ห้า ปี ทั้งการรับประกันคุณภาพบริการบำรุงรักษาตามระยะและบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนและถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์
ดับเบิลยู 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 ดอท แลนด์โรเวอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอ้โหเป๊ะมากเลยค่ะหรือจะแวะไปชมนะครับความสวยงามความอลังการของน้อง Land Rover Defender จริงๆเนี่ยได้ที่โชว์รูม Land Rover พระรามสี่ได้เหมือนกันครับและแน่นอนนะครับสำหรับ เอฟ ซี รายการเราเนี่ยต้องจัดโปรโมชั่นพิเศษเดือดๆให้อยู่แล้วสำหรับ เอฟ ซี รายการ Life of Cars bkk ที่จอง Land Rover Defender Plug-in Hybrid ตัวนี้เนี่ยแถมให้เลยทริปการขับขี่ off road สนุกสนุกมันๆแบบที่ผมมาเลยครับพร้อมที่พักสไตล์
แคมปิ้งและทุ่งหญ้าส่วนตัวแบบนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่าพิเศษมาก
นอกจากที่พักสวยๆแล้วนะครับอาหารอร่อยทริปสนุกสนุกยังมีวิวแบบภูเขาแบบพาโนรามาสามร้อยหกสิบองศาทุกคน
ใช่
อ่าอ่าแน่ชี้ตกพื้นแล้วนะครับฝากเลย ล้อเล่นนะให้เพื่อนๆเนี่ยได้พักผ่อนหย่อนใจท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้นะครับรับไปเลย
สามวันสองคืน
ให้เพื่อนๆนะครับมากับคนสนิทคนรู้ใจหรือคนที่เรารักเนี่ยได้มากถึงสี่คนเลย
และนี่ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของผมที่ Defender Glamping Experience สอง ที่ได้ใช้ชีวิตกินนอนลุยบนรถพร้อมกับขับเจ้า Defender ลุย off road ไปในที่ที่รถธรรมดาไปไม่ได้ และผมจะไปลุยที่ไหนอีกติดตามชมกันได้ครับ